ไม่ใช่ YouTube ว่าไม่มีไลฟ์สดนะผมดูว่าไม่มี
근데 연예인이 걔네들 다 쫓겨나니. 과자 같은 거 갖고 오면 막 들어가면 저렇게 정답될 것 같아.
อืม
근데 나는 도케빈이랑 도케빈 야자를 들고 와. 그래서 그냥 막 도망가고 있는 거야. 그래서 버스를 사야 돼. 내놓으라고.
มันยากนะจริงๆนะ
มันไม่ยากหรอกเขาปิดไอโอ
ทำไม เพราะไม่สนุกนะ
หนึ่งก็ไม่สนุกไปแค่มันสนุกเพราะว่าหนึ่งมันมีอาหารอยู่ข้าง TikTok ก็ชอบอะไรก็ได้อาหารใหญ่ๆอยู่ข้างหน้าฉันก็บอกแล้ว TikTok ก็ชอบคุณทำ something อะไรก็ได้ไลฟ์สดอันนี้คือ TikTok Facebook ก็เหมือนกัน
YouTube ก็มีคนนะ YouTube ไลฟ์สดเปิดไลฟ์สดที่ YouTube ครั้งแรกมาก็มีคนดูได้หรอ <laughs> สวัสดีค่ะอยู่เกาหลีค่ะ โอปคิดว่าผมคิดว่าไม่น่าจะเปิดไลฟ์สดลองเปิดไลฟ์สดที่ YouTube นะน่าจะคนไม่ดู มาคุยเฉยๆนะครับ <laughs> เมื่อกี้เปิดไลฟ์สด Facebook แล้วก็ TikTok แล้วก็ตอนที่3 YouTube
โอป้าห้ามพูดแอปพลิเคชันอื่นหมดแล้ว
ไม่เป็น ได้อยู่ ครับครับเพราะว่า นี่ซีซั่นชูซอกที่เกาหลีนะซีซั่นชูซอกต้องเจอครอบครัวด้วยนะครับ แล้วก็ผมอยู่ที่เกาหลีมันจะ1 เดือน แล้วก็จะกลับไทยครับ ไอ้ไว้ก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับตอนคิดถึงส้มตำ กับน้ำพริก เนี่ยนะเอ้ย ห้ามพูดอาหารไทย <laughs> ที่เนี่ยมากินไม่ได้อาหารไทยไม่มีเลย นี่ ไม่มีอาหารไทยเลยคิดถึงมาก ปากแปลงคนไทยแล้วไปกิน <laughs> อะไรที่ ไม่รู้กินเนาะทุกคนกินแบบนี้เลย
เขาถามว่าอยู่ไทยเหรอ
<laughs> สงสารนะ
ได้มันไม่เห็นอะไร
ไม่ใช่หรอกค่ะอยู่เกาหลีค่ะ หิมะที่เกาหลีเที่ยงคืนแล้ว เนี่ยดูนี่เนาะ ที่เกาหลี มันทำไมเมนบุรี ทำไมเมนบุรีจัง กิมจิ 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 คนเกาหลีต้องกินกิมจิเนาะ คนไทยต้องกินน้ำปลาร้า อยากกินน้ำปลาร้าแซ่บๆราเมงก็อร่อยใช่มาราเมงก็อร่อยนะครับแต่อยากกินแซ่บๆเนาะ
입술 어떻게 하면 꿀리지 않는다?
ดีดีไปเกาหลีจะได้ ลดความ <laughs> น้อยมาอ้วนเนาะ ทำไมโอปะอ้วนเนาะ อืม ได้ต้องไดเอทสิ มากินตำขนม ขนมจีนเนาะ โอ้อยากกินเนาะอยากกินขนมจีนด้วยเนาะ แต่ไม่มีวันนี้ต้องกิน นมจืด มักกะลี
지금 연락 아예 안 해. 아니 걔는 나랑 친하고 되게 솔직하고
อ้าวไม่รู้กินอะไรดีไม่มีอ่ะอาหารเกาหลีก็มันนิ่งเหนียวปะนะเบื่อแล้ว อยากกินอาหารไทยทุกวันทุกวัน
꿀리지 않는다?
แต่ไม่รู้ว่ากินอะไรได้ แล้วก็ร้านอาหารไทยก็มีแต่ มัน ก็มา ก็ไม่ใช่แบบสไตล์แบบโอปป้านะ
나 이제 대답 안 해줘.
ไม่มีคนกินส้มตำให้ดูเลยอ่ะ เออ มาแฟนด้วยจ้า รอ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 ทุกคนรอทุกคน โอปป้าจะกินส้มตำแต่ไม่ใช่วันนี้นะ ตอนนี้เที่ยงคืนแล้ว น่าจะกินนะ อยู่เกาหลี กระเจ้า หอมมาน้ำพริก น้ำปู กระเจ้าโอปป้าน้ำพริกน้ำปูโอ้ย น้ำพริกน้ำปู น้ำปลา กะปิ อืม อร่อยเนาะ แซ่บปังเนาะ ก็ต้องหาเองแล้วส้มตำแล้วทำเองก็ได้นะครับทำเองก็ได้แต่มันมะละกอหายากมากนี่หน่อยซื้อได้แต่ว่านี่หน่อยแพง แล้วก็ กินได้อยู่
언니가 엄마 언니 뺏어가지고.
ตอนนี้ทุกคนทำอะไรนะครับตอนนี้ เวลาไทยกี่โมงนะ สี่ทุ่มสี่ทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มใช่ไหม
학교에서 아니 생은
ยังไม่นอนหนอ
뭐 생각이 쟁미가 입술게 같은
อืม รอรอ
아무거나 먹어도 됩니다 이러면서 막 떡볶이 맛. 떡볶이 맛.
อืม ค่ะเกาหลีมา5 ทุ่มกว่าแล้วเกาหลีเนาะเวลา2 ชั่วโมงเร็วกว่า2 ชั่วโมงใช่ไหมอืม ช่วงนี้มาอากาศก็มาดี อากาศก็ไม่ร้อนมากแบบว่าองศาประมาณ วันนี้ตอนนี้องศาเท่าไหร่นะ19เนาะ19อากาศดี ไม่ร้อนมาก น้ำปีของมันน่าจะไม่ไกลนะ หายากมากผักจิก็มาหายากมากนะ ขายอยู่แต่มาแพง หรือว่าหายากด้วย เพราะว่ามาคนแบบ คนเกาหลีหน่อยมากินอาหารไทยมันยาก เข้าใจครับ ไม่รู้แต่โอปานะ อ่านหนังสือเวดูโอปป้า อ๋อเหรอ ก็ดีเนาะโอปป้าก็อ่านภาษาไทยอยู่ อ๋อสบาย ที่เกาหลีมีลูก ขึ้นไหม มีลูก มีลูกชิ้นมีลูกชิ้นไหม โอ้ยมีลูกขึ้นไหม มีลูกชิ้นนะไม่มีมีลูกชิ้นแต่ไม่เหมือนนะ ไม่เหมือนลูกชิ้นแต่เป็นโอเด้งแบบนี้มี fish ball เนาะ meatball แบบนี้ก็มี แต่มันนี่ในมันรสชาติไม่เหมือน เนาะเอ้ย thank you ขอบคุณค่ะ เป็นโอปป้าไฮมักกะลี
หนาว
อืมมันร้อนนะไม่เอาร้อน ไลโซนะมันร้อน เฮ้ย ที่นี่มันเซเว่นเนาะเซเว่นเกาหลีมันนั่งเบมได้ครับ อืมมันกินได้ที่ไปเกาหลี
ลง story
อ๋อเหรอ
อัพโหลด story เหรอ
เอามาเขาทำเองไปเลย story ก็เจอด้วย เคยไปเกาหลีครั้งหนึ่ง เห็น เซน เซนเซนคลายไหม ขนมจีน ไม่แน่ใจว่าคืออะไร เส้นคลายเส้นคืออะไร
2학년이었어.
เม
3학년이니까.
เนื้อหมูที่เกาหลีกี่บาท เนื้อหมูเหรอ มันตกใจนะ กิโลโลละประมาณ700ประมาณเนาะ เนื้อหมูโลละ700บาทนะประมาณ700 800
เคยไปเกาหลีครั้งหนึ่งเห็นเส้นคล้ายๆขนมจีน
แพงมาก
ที่
เหมือนกันจับเจเนาะ
ขนมจีน ไม่ใช่จับแช่
เนาะ
ที่เราไปโคเรียทาวอ่ะมันจะมีอันหนึ่งมันขาวๆอ่ะ
ขาวขาวอ่าเราดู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 
ที่บอกว่าขนมจีนเกาหลีอ่ะ
เออเออเออเข้าใจโซเมียนโซเมียนเนาะแล้วก็มันนี่ในเหมือนขนมจีนใช่ไหมครับแล้วก็มา
เขาเรียกว่าอะไร
mix mix กันนะคอเรคอเรกันเนาะเออใช่ใช่ เดี๋ยวที่เกาหลีที่ว่าเมื่อ อ๋อเนื้อหมูแพงเนาะ ราคาเกาหลีแพงอะไรก็แพงเออเหนื่อย <laughs> อยากกลับไทยเร็วๆแพงมากจริง แพงมากก็เหนื่อยจริงชีวิตเกาหลีเหนื่อยจริงเนาะ ไม่อยากกินแท็กซี่ก็มา120 บาทเนาะโอ้ยสตาร์ท120 บาทที่ไทย35 บาท โอ้อะไรก็แพงเหนื่อยจริงชีวิตเนาะ เนื้อหมูก็แพงผักก็แพง อืม ก็บอกดูสิโอปากินอะไรอยู่ <laughs> ต้องกินมาม่า ทุกวันทุกวัน อ่า
จะกิน
อืม โอปาจะกลับบ้านนะกลับบ้านแล้วก็นอนเนี่ย5 ทุ่มกว่าแล้วตอนนอนไอ้ แบบเที่ยงคืนกว่าแล้วต้องนอนนะเจอกันที่ คลิปนะโอปาจะน่าจะลงคลิปสู้ๆนะ ยากนะ มันยากเนาะ จริง
ไม่ใช่